ก็จะทำ ไข่ทอดถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวป้าใช้อยู่ ถั่วยาวป้าใช้อยู่ เห็นไหม สี่ฝักอยู่สี่ฝักนะสี่ฝักใหญ่ ไข่ป้าใช้อยู่3 ฟอง ไข่3 ฟอง ถั่วยาว4 ฝัก ซอยฝอย เครื่องปรุงก็จะใส่ ซอสปรุงรส นิดหน่อยเรียกว่า ผงปรุงรสนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูป้าเดี๋ยวป้า จะตีไข่นะ ก็จะปรุงไข่ก่อน ตักไข่จ้ะ ใส่ซอสนิดหน่อยเพราะป้าจะไม่ปรุงรส โอ้เดี๋ยวเขาเค็มเพราะป้าจะเอาไป จิ้มกับน้ำพริกปะ ใส่นิดหน่อยพอมีรสนิดหน่อยพอ ให้เขามีรสนิดๆ ผงปรุงปลายช้อนจ้ะปลายช้อนนะ ใส่นิดหน่อย ตีจ้ะ ถ้าใครไม่ได้เอาไปกิน กับน้ำพริกก็ ปรุงรส ได้ ก็ใส่ไปเลยน้ำปลาช้อนหนึ่ง ผงปรุง ครึ่งช้อน แล้วนี่ป้าจะไป แก้มน้ำพริกนะ นี่จ้ะ ใส่ถั่วจ้ะ ใส่ถั่วลงไปเลย ถั่วนะ ตีจ้ะตีให้เข้ากัน คนให้เขาเข้ากัน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูป้าทอดจ้ะ รอน้ำมันร้อนจ้ะ ใครจะทอดเป็นคำเป็นคำก็ได้นะ จิ้มน้ำพริกอะ ยืนนานไม่ไหว ไปจ้ะ ถั่วป้าไม่ได้หั่นให้ดูนะ ล้างแช่น้ำสักพักแล้วก็เอามาซอย ซอยบางๆ กลับอีกทีจ้ะ ไฟไม่ต้องแรงนะ เดี๋ยวถั่วจะไม่สุก ไข่จะไหม้ซะก่อนถั่วไม่สุก ตักจ้ะ เปิดน้ำมันหน่อย น้ำมันไหม น้ำมันยังไม่ยุบเลย เห็นน้ำมันป้ายังอยู่ยังไม่ยุบเห็นไหมเนี่ย ป้าทอดสองรอบนะ เขาหนาไปกลัวเขาจะสุกยาก เดี๋ยวถั่วเราจะสุก ป้าก็เลยทอดสองรอบ ตักจ้ะ เราก็ได้แล้วผัก เครื่องเคียงกับน้ำพริกกะปิ ถั่วฝักยาวประหยัดนะ ไม่แพงเท่ากับชะอมนะ ซื้อ 10 บาทก็หั่นได้ตั้งเยอะ นี่จ้ะ ไข่เจียวถั่วฝักยาวป้า นะ ก็ชอบถูกใจก็จะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ